ฟังให้มากขึ้น แล้วคุณจะรู้อะไรมากขึ้น ธรรมชาติสร้างมนุษย์ให้มีสองหู แต่มีหนึ่งปาก มันก็จะเป็นตัวบอกเรากลายๆแล้วว่าให้ฟังมากกว่าพูด แต่พฤติกรรมโดยทั่วไปมนุษย์ของเรานั้นมักจะพูดมากกว่าฟัง เรามักจะชอบแสดงความคิดเห็น แสดงให้คนอื่น เห็นว่าเรารู้มากกว่า เราเก่งกว่า เราก็รู้เหมือนกัน ที่สำคัญก็คือเราชอบที่จะโฆษณาตัวเอง เพื่อให้คนอื่นหันมาสนใจเรา แต่ทราบหรือไม่ว่ายิ่งเราพูดมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะการพูดถึงแต่ตัวเองมากๆนั้น ก็ยิ่งจะทำให้คนอื่นไม่สนใจเรา เพราะอะไรหรือครับ ก็เพราะธรรมชาติของมนุษย์มักจะชอบคนที่สนใจเราให้เกียรติเรา และยอมรับในสิ่งที่เราพูด ถ้าเราต้องการที่จะได้ใจคนอื่น เราสามารถใช้วิธีการง่ายๆก็คือการรับฟังคนอื่นอย่างเต็มใจ และการฟังก็ต้องเป็นการฟังอย่างเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นกำลังพูดด้วย การฟังกับการได้ยินนั้นต่างกันจริงไหม การฟังก็คือการพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นกำลังสื่อมาหาเรา ส่วนการได้ยินก็คือแค่เพียงผ่านเข้ามาในหูของเราเท่านั้น ดังนั้นการที่จะชนะใจคนอื่นได้ เราจะต้องฟังไม่ใช่แค่ได้ยินเขาพูดเท่านั้น และจะต้องฟังอย่างเข้าใจด้วย มีนักวิชาการหลายๆคนก็บอกมาว่าการที่เรามัวแต่พูดนั้น ไม่ได้ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเลย แต่ถ้าเราเปิดใจรับฟังอย่างจริงจัง จะทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา การฟังลูกน้องพูดถึงเรื่องของงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องของความภาคภูมิใจในชีวิต หรือเรื่องอะไรต่างๆ จะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าลูกน้องของเราคนนี้เป็นคนอย่างไร และจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเขาได้อย่างไร ตรงกันข้าม หัวหน้าที่มัวแต่พูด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 อยู่ฝ่ายเดียว จะทำให้หัวหน้าคนนั้นไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย รู้แต่เพียงว่าตัวเองอยากจะพูด อยากจะโชว์ ผลก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นใหม่ๆในชีวิตของเราเลย ดีไม่ดีจะโดนลูกน้องหมั่นไส้เอาด้วย ประโยชน์ของการฟังอย่างเข้าใจนั้น มีดังต่อไปนี้ การฟังจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือในตัวเราให้มากขึ้นกว่าเดิม การฟังจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น การฟังจะช่วยให้เรามีความรู้แตกฉานมากขึ้น การฟังจะช่วยให้เราเกิดความคิดใหม่ๆ ได้มากขึ้น การฟังจะช่วยให้คนอื่นรู้สึกว่าเราสามารถเป็นที่พึ่งให้กับเขาได้ เคยเจอไหม เวลาที่เรารับฟังเพื่อนของเราบ่นและระบายความทุกข์ใจของเขา โดยฟังด้วยความใส่ใจและเข้าใจถึงความรู้สึกของเพื่อนคนนั้น สุดท้ายแล้วเขาก็จะรู้สึกดีขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลยสักคำ และที่สำคัญเพื่อนคนนั้นจะรู้สึกขอบคุณเราอย่างมากมาย พร้อมกับรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งให้กับเขาได้ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้แนะนำอะไรเลย ผิดกับบางคนที่เพื่อนพูดไปได้ไม่เท่าไหร่ แทรกขึ้นมา แล้วจากนั้นก็เล่าเรื่องของตนให้เพื่อนฟัง พร้อมกับสั่งสอนเพื่อนต่างๆนานา สุดท้ายคนพูดก็นึกว่าเป็นที่พึ่งให้เพื่อนแล้ว แต่เอาจริงๆ เพื่อนก็มานินทาลับหลังว่าไม่เคยเข้าใจเขาเลย ในการใช้ชีวิตแต่ละวัน ก็อยากให้ทุกท่านเปิดใจรับฟังกันให้มากขึ้น ฟังโดยการเปลี่ยนมุมมองใหม่ ตามที่คนอื่นพูดมา แล้วเราจะได้สาระและสิ่งดีๆที่คาดไม่ถึงเข้ามาในชีวิตของเราอีกมาก